ฟ้าใสออมตื่นเต้นขึ้นแท่นผู้บริหาร พร้อมเขย่าวงการซีรีส์ sapphic เหล่าสาวสวยมากความสามารถ ตบเท้าเข้าร่วมงาน cast นักแสดงซีรีส์ My Frenemy Queen และ Yes Maybe No กันอย่างคับคั่ง สาวมากความสามารถแห่ตบเท้าคว้าโอกาสสำคัญในการเข้าสู่วงการบันเทิงกันอย่างคับคั่งค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ณ True ห้าจี Pro Hub ชั้น สี่ สยาม Discovery โดยการจับมือของ สาม บริษัทอย่าง Hollywood Queen นำทีมบริหารโดยฟ้าใสประวีณสุดาดรูอิน และบีวิภาพรสัตยาอภิธาน บริษัทสกอรี่นำทีมบริหารโดยออมสุชามานะยิ่ง พร้อมด้วยบริษัท Hollywood Thailand ผุดโปรเจกต์ใหญ่ครั้งสำคัญของวงการ sapphic ของประเทศไทย หลังจากประกาศเปิดรับสมัครก็ได้ดีเดย์เปิดรอบคัดเลือกนักแสดงอย่างเป็นทางการค่ะ ซึ่งก็มีทั้งสาวสวยและสาว trans ที่มีหัวใจรักการแสดง และพร้อมที่จะโลดแล่นในวงการบันเทิง มาร่วมงานกับ สอง ซีรีส์แนว sapphic girl love My Frenemy Queen My Queen ร้ายหลุมรัก และ Yes Maybe No เหมือนจะใช่เมื่อใจมีรัก เดินทางมาร่วมคัดเลือกกันอย่างแน่นพื้นที่ค่ะ ทำเอาเหล่าคณะกรรมการทำงานหนักไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
อ่าวันนี้เปิดออดิชั่นค่ะยังไงบ้าง
ค่ะ
บรรยากาศขึ้นมาแล้วตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นจริงๆฟ้าใสนอนไม่หลับเลยอันนี้เดี๋ยว
เหมือนออมเลย
นอนไม่หลับจริงๆตื่นเต้นมาก
โอ้ออม
ตอนตอนน้องฟ้าใสบอกนอนไม่หลับเนี่ยน้องฟ้าใสนอนไม่หลับเลยเหรอ
ออมอะนอนหลับตีสองตื่นมาตีห้าฉันตื่นมาทำไมตีห้าฉันต้องตื่นมาประมาณสักแบบแปดโมงอะไรอย่างเงี้ย
ที่ตื่นเต้นเพราะอะไรอะคะ
นอนไม่หลับ คือของออมนะคะเป็น เป็นอย่างแรกที่ออมเคยทำแล้วมันใหม่มากในวงการไม่เคยเป็นโปรดิวเซอร์เลยเราเป็นนักแสดงมาตลอดชีวิตแต่ว่ามาปีนี้มันเหมือนเป็นการพัฒนาตัวเองเนาะแล้วมันเป็นสิ่งใหม่มันมันมีความคิดในหัวเยอะอย่างเช่น เอ่อวันนี้เราจะเจอคนที่ใช่กับเราไหมแล้วถ้าไม่ไม่เจอเราจะยังไงคือมันยากเหมือนกันนะคะมันเหมือนหาแฟนอะมันเหมือนหา
อ่า แต่เราเจอแล้วไงแฟนเรา
จริง
นะ
มันก็เข้าเรื่องอีกแล้วเนาะมันมันเหมือนหาแฟนมันเหมือนหาคู่แบบ
อ่า
ชีวิตเพราะว่าเราจะต้องอยู่กับเขาไปอีกหลายปีเลยก็คิดว่า มีมีเรื่องในหัวเยอะค่ะเลยนอนไม่หลับเลย
ชื่อเรื่องไงเนาะ Yes Maybe No
คนที่ตามหาคือต้องเป็นยังไงอะคะ
เออสำหรับวันนี้
อ่า ที่เราตามหาเลยอะต้อง
สำหรับออมนะ
อ่า ได้ทุกคนเราทีละคน
ก็คือก็คือคู่คู่หลักคู่หนึ่ง
อ่า
คู่ รองอีกคู่หนึ่ง
อ่า
นะคะซึ่ง character ทั้งสี่ตัวเนี้ยก็จะแตกต่างกันในมโนภาพของออม คือให้บอก character มันจะยาวมาก <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ทุกคนติดตามทางโซเชียล
อ่าแต่มีในใจแล้วแหละว่าเราอยากได้สเปคแบบเนี้ยถูกไหม
ค่ะ ใช่ก็มีในใจ
อ่าอย่างฟ้าใส
แล้ว
อ่ะ
คุณแม่โปรเจกต์เอง
เราอยากได้แบบไหน
จริงๆก็จะคล้ายๆพี่ออมตรงที่ว่าเราก็หาคู่หลักคู่หนึ่งซึ่งหลักๆเลยเนาะก็จะเป็น feel แบบนางงามตัวมัมอะที่แบบว่าใครเห็นก็แบบว่าเฮ้ยนี่แหละคือคือความหวังของของของประเทศไทยที่จะคว้ามงอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
แล้วก็อีกคนนึงก็จะเป็น feel แบบไอดอลโกโก้แบบซุ่มซ่ามนิดนึงอะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยคือคู่หลักแล้วก็จะมีคู่จิ้นแล้วก็ผู้จัดการกองแล้วก็จริงๆมันก็จะมีคนที่ฟ้าใสไม่ได้ประกาศว่า casting ที่เหมือนเล็งๆอยู่ว่าเอ๊ะคนนี้สามารถจะมาเป็นคู่รองได้ด้วยหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยใช่ดังนั้นเราก็อย่างอย่างพี่ออมเลยค่ะก็คือมองหาหลาย
อ๋อ
character เหมือนกัน
แล้วคุณบีล่ะ
แต่มานะ
ค่ะก็วันนี้ก็เปิดหนัง casting สองเรื่องเนอะเรื่องออมเรื่องหนึ่งเรื่องน้องฟ้าใสเรื่องหนึ่งค่ะก็ตื่นเต้นวันนี้เราคัดน้องๆมาจากหลายพันคนนะคะก็เหลือประมาณสามร้อยคนในนี้ค่ะ
อืม
ก็คือจะได้วันนี้เลยใช่ไหมจะคัดให้ได้วันนี้เลยหรือว่าต้องมีออดิชั่นอีกรอบ
แต่
จริงๆอ่าณตอนนี้เราก็จะคัดเหลือ ห้าสิบ คนสุดท้ายเพื่อแบบลองดูอะค่ะว่าการแสดงเป็นยังไง character เหมาะกับน้องไหมแต่ว่าเราก็จะมีแบบเหมือนเรียกเข้ามาอีกรอบนึงแต่ว่ามันจะไม่มีแบบประกาศ casting อะไรแบบนี้แล้วค่ะเพราะว่าวันนี้ถือว่าถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็คือยังไม่เจออะ
อ่าฮะเตรียมรับมือกับน้องๆไหมแน่นอนว่าน้องๆต้องเอาความสามารถมาโชว์
ใช่ ใช่เมื่อกี้ฟ้าใส
ใช่ค่ะ
เยอะอ่ะ
ก็ไปเตรียมเลยนะว่าแบบน้องอย่าลืมนะน้องจะมีลองก็คือมันจะมีแบบจริงๆวันนี้จะมีคัดรอบสามสามรอบอะค่ะรอบแรกเราก็จะคัดก่อนว่าเออ
อืมสามรอบค่ะ
look กับ character อะเหมาะกับที่เรากำลังตามหาไหมรอบสองก็จะขึ้นอยู่กับน้องๆแล้วเพราะว่าน้องจะมีเวลาหนึ่งนาทีในการที่จะแนะนำตัวแล้วก็โชว์ใช่แสดงความสามารถพิเศษแล้วหลังจากนั้นเราก็จะให้น้องเลือกแล้วว่าโอเคน้องอะมา
แนะนำตัว แล้วก็แสดงความสามารถของน้อง
cast เรื่องไหน Yes Maybe No หรือว่าเรื่อง My Frenemy Queen แล้วก็อยากจะ cast ใน character อะไรเราก็จะให้บทน้องแล้วน้องก็ต้องซ้อมแล้วก็ cast เลยค่ะ
ๆเรามีเตรียมบทมาให้น้อง cast สุดๆเลยค่ะวันนี้ค่ะ
ใช่
คนที่ได้ต้องเซ็นสัญญากับเราไหมแล้วแบบเซ็นกี่ปีหรืออะไรเงี้ยเออมีเงื่อนไขยังไงบ้างสมมติเขาได้แล้วเขาเราเลือกเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงบ้าง
คือสำหรับอ่าสำหรับออมนะคะ เราเป็นทั้ง Production แล้วก็เป็นทั้ง Artist Management ฉะนั้นมันต้องควบคู่กันไป ก็อาจจะต้องเซ็นสัญญาร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแต่ละคนก็ก็ต้องดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ใช่
เหมือนเหมือนกับพี่ออมเลยค่ะ
ยังไงต้องมีการเซ็นสัญญาแน่นอนแต่ระยะเวลากี่ปีก็คือเป็นรายบุคคลไปอะค่ะ
อ่ะพูดถึงเรื่องซีรีส์ที่เรากำลังจะทำหน่อยมีสองเรื่องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอา
เออ
เอาของพี่ออม
ออมก่อน
อ่า
ก่อนไหมคะ
ออมก่อนก็ได้ครับมัน
เอาก่อนเอาทีละเรื่องเอาทีละเรื่อง
เออมันจะเป็นแบบ
ของ
feel แบบไหนแนวยังไงอะไร
จะเป็นยังไง spoil หน่อย spoil หน่อย
ของออมชื่อเรื่องเหมือนจะใช่เมื่อใจมีรักนะคะ ภาษาอังกฤษ
อ่า
ภาษาทำไมอะทำไมทุกคนทำเสียงอย่างนั้นอะ
หวานมากเรื่องเนี้ย
ชอบไม่เป็นคนที่
เขีย
เออมันมัน
ชอบ
แค่ชื่อก็ชอบแล้ว
ชื่อชื่อจากตัว
มันอบอุ่นมาก
ใช่ไหมคะ
เองหรือเปล่าชื่อจากตัวเองหรือเปล่า
เลยนะ
อะไรนะคะ
ชื่อจากชีวิตจริงตัวเองเปล่า
นิดหน่อย
นิดหน่อย
เฮ้ ย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เรื่องนี้เป็น reboot มาจากหนังที่ออมเคยเล่นเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว ซึ่งเป็นหนังที่ออมคิดว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักแล้วก็ target แบบว่าเอเชียอะไรเงี้ยก็น่าจะรู้จักด้วยนะคะสมัยก่อนออมเล่นเรื่อง Yes or No นะคะซึ่งปีนี้เนี่ยพอมาเป็นโปรดิวเซอร์แล้วคิดว่าคือเราอยากทำ จี แอล อยู่แล้วเพราะเราเกิดมาจาก จี แอล เลยเราเป็น จี แอล เรื่องแรกเลยแล้วเราคิดว่าถ้าเราจะทำเนี่ยเราอยากหยิบวรรณกรรมเรื่องนี้มา reboot เป็นซีรีส์ในขนาดแปดตอนในบริบทหรือว่า mood tone สำหรับเด็ก generation เนี้ยซึ่งมันอรรถรสมันแตกต่างกันแน่นอนกับกับหนังเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยไม่ได้เหมือนกันเลยนะคะตัวละครไม่ได้เหมือนกันมันมีการตีความใหม่นะคะแม้กระทั่งชื่อเรื่องทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยก็เป็นชื่อเรื่องใหม่เอาเป็นว่าออมทำใหม่หมดอะ <laughs> ใช่ค่ะก็ก็ก็ตื่นเต้นหนึ่งอย่างที่ตื่นเต้นหนึ่งอย่างที่ตื่นเต้นคือมันเป็นสิ่งที่เราเคยเล่นมาแล้วอะ
อ่า
แล้วบทที่เราแคสวันนี้ก็เป็นบทที่เราเคยเล่นมาแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเราไม่ได้หาอะไรที่มัน repeat ตัวเราเองอะค่ะเราหาน้องพายคนใหม่ที่มีเสน่ห์ในแบบของเขาจริงๆและและคนดูณปัจจุบันเนี้ยจะรักเขาในแบบที่ตัวเขาเป็นเขาอะไรแบบเนี้ยมันมันเลยยากสำหรับออมซึ่งมันมี reference มาก่อนไง <laughs> มันก็เลยแบบเออสำหรับออมก็ค่อนข้างยากค่ะ
อ่า ในเรื่องที่เราเล่นไว้มันก็ประสบความสำเร็จนะตอนนั้นมันส่งความกดดันมาถึงเรื่องนี้ของเราไหม
จริงๆกดดันนะที่ผ่านมาความกดดันที่ผ่านมามันจะเป็นเรื่องการแสดงที่ remake จากเกาหลีที่โหประสบความสำเร็จมากแต่พศนี้ปีนี้อะคือทำอะไรที่ตัวเองเคยเล่นแล้วอะ
อ่า
และอีกบทบาทหนึ่งมันก็เลยเป็นอะไรที่กดดันมากกว่าอีกค่ะใช่ค่ะ
อ่ะฟ้าใสล่ะคะของ
อ่าสำหรับเรื่องฟ้าใสเราสั้นๆเนาะก็คือเป็น feel เหมือน Romeo and Juliet ของวงการนางงามค่ะ เพราะว่าจะเป็นนางงามจากสองเวทีคู่แข่งกันที่จะต้องมาทำงานร่วมกัน แล้วแต่ละฝั่งเขาก็จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรเวทีหนึ่งก็จะมีคู่จิ้น อีกเวทีหนึ่งเขาก็จะมีแบบแม่ที่อยากจะ support ลูกให้ได้ดีที่สุด ก็จะมีแบบจับคู่กับผู้ชายรวยๆอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะมีอ่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะใช่แต่เป็น
โอ้ยเข้มข้นอะ
feel เป็น
เออ
ก็ Romeo and Juliet ของนางงาม
เขาฟาดฟันนะเขาดูฟาดฟันนะ
ของคุณโรแมนติกไงโร
คนละทาง
ใช
แมนติกอัน่นี้ก็
เออเขาดูแบบฟาด
ใช่
ดูเออ
ฟัน
คนละทาง
ไม่ทำทางกัน
ไม่ทำอะไรกันเลย
อันนี้ของเราดึงเรื่องนางงามมา
อันนี้
เป็นเรื่องนางงามมาเล่า
มาเล่าเพราะว่ามันเป็นชีวิตเราด้วยป่ะมันใกล้ตัว
ก็จริงๆอ่า ที่จริงๆที่ฟ้าใสอะเลือกเลือกคำว่านางงามที่มาทำเป็นซีรีส์ sapphic อะค่ะ เพราะว่าเหมือนเราก็อยู่ในวงการนี้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม
อ่า
อยู่อยู่ในวงการนี้มาหลายเวทีมาก แล้วเราก็จะรู้ประสบการณ์อื่นแบบจากหลากหลายเวทีอะค่ะว่าเบื้องหลังเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าจริงๆอะฟ้าใสขอใช้คำว่าทำมาจากจินตนาการของฟ้าใสดีกว่าใช่
อืมไม่ได้อิงเรื่องใครเรื่องหนึ่งเรื่องคนใดคนหนึ่งใช่ไหมหยิบมาคนอาจจะเอ๊ะเคยเห็นเคยเห็นข่าวนี้ผ่านๆอะไรอย่างเงี้ย
จินตนาการของฟ้าใสค่ะ จินตนาการของฟ้าใส เดี๋ยวต้องคอยติดตามค่ะ
<laughs> อยากดูเลยอ่ะ
เผื่อคนอยากแบบเอ้ยจะเอาเรื่องหลังนางงามอะไรมาเล่าให้ฟังหรือเปล่าโน่นนี่นั่น
อ่ะก็
เอ
ก็ต้องลองดูนะคะ
มันก็ต้องมี
แต่ว่าเป็นจินตนาการขอใช้คำนี้ก็จินตนาการค่ะ
แต่เรื่องนี้น้องฟ้าใสทุ่มเทค่อนข้างมากเลยค่ะก็มีส่วนร่วมในการเขียนบทที่ค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ
เขียนบทเองเลย
เขียนบทด้วย
เขียนบทเองด้วย
ก็เอ่อจริงๆฟ้าใสก็เป็นคนที่คิดไอเดียโครงมาก่อน แล้วก็เราก็ด้วยการที่เรายังไม่ค่อยแข็งภาษาไทยใช่ไหมคะ เราก็จะมีการอ่ามีคนที่เขียนบทมาช่วยในเรื่องของการแบบเขียนมาให้แล้วฟ้าใสก็จะต้องไปอ่านอีกทีว่าเอออันนี้โอเคไหมต้องมีการแก้ไขจุดไหนหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยอยากจะเพิ่มรายละเอียดอะไรเปล่าใช่ค่ะ
เห็นว่านอกจากเขียนบทมีแต่งเพลงประกอบซีรีส์ไว้
ใช
อ่า
ด้วย
่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นทุกอย่างเลยค่ะตอนนี้ใช่
เธอไม่แบ่งงานคนอื่นเลยอะ
<laughs> ไม่แต่ว่าก็ตื่นเต้นเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะมันเป็นบทที่ เรียกว่าหน้าที่ที่ท้าทายค่ะ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่เราฝันตั้งแต่เด็กว่าอ่ะถ้าเกิดสมมติเราอยู่เบื้องหน้าไม่ได้อ่าด้วยจำกัดด้วยคำว่าความสูงเนาะเราก็แบบรักเรารักเราคือเราดูซีรีส์เราดูหนังมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะเราก็อยากจะมีส่วนร่วมก็เลยอ่ะโอเค
อ่า อ่า
ถ้าเบื้องหน้าไม่ได้ก็เบื้องหลังก็แล้วกันใช่ค่ะ
อ่า
แต่แต่อย่างไรในเรื่องนี้ก็ยังเห็นน้องฟ้าใสมีบทบทเล่นด้วยเหมือนกันนะคะ
อ่าเตรียมฝาก
ฝากโปรเจกต์
ใช่
นี้ก่อน
จะได้ดูเมื่อไหร่อะไรยังไงเท่าที่บอกได้อ่า
อา ก็ยังไงก็ได้ดูปีหน้าค่ะ เพราะว่าอ่ามีเขาเรียกว่าอะไรแผนแล้ว แต่ว่าก็อยากจะฝากนะคะในอ้อมใจทุกคน My Frenemy Queen แล้วก็ของพี่ออมด้วยค่ะ Yes Maybe No
อ่า
ค่ะ
ออมนะคะ
ค่ะเหมือนกันค่ะออมมีแผนถ่ายทำ ต้นปีหน้าค่ะ
อืม
อ่า
แล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้ชมกันประมาณกลางปีหรือปลายปีก็
ใช่ๆ ใช่
ฝากให้กำลังใจแล้วกันค่ะรวมถึงน้องๆที่มา casting ในวันนี้ใครได้ไม่ได้ยังไงก็ฝากให้กำลังใจน้องๆกันด้วยนะคะ
อืม
แล้วช่องทางการรับชมล่ะเผื่อใครเขารอปักหมุดอะไรอย่างงี้ปักหมุด
ติดตาม
เดี๋ยว
รอ
ระหว่างทาง
เดี๋ยวฝากติดตามกันอีกทีหนึ่งเรื่องช่องทางการรับชมเดี๋ยวอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ
อ๋อเดี๋ยวอัปเดตอีกทีใช่ไหมคะ อ่ะคุณบีมีอะไรจะเพิ่มเติมไหม
ก็ขอขอบคุณน้องๆนะคะที่ให้สนใจในกระแสนี้ค่อนข้างมากวันนี้ก็มา casting เป็นถึงสามร้อยกว่าคนเลยค่ะก็หวังว่าวันนี้เราอาจจะได้เจอเพชรเม็ดงามในนี้อืม
อืม
โอเคขอบคุณนะคะ
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ